สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม <coughs> ยังอยู่กับชุดเซตแท้งน้ำหัวสูงนะครับผมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับผมเซตนี้ นะครับ ตัวเซตนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำขนาด 6 เมตรรองรับถังขนาด 3,000 ลิตร 1 ถังนะครับผมตัวถังจะเป็นถังลายแกรนิตนะครับผม ตัวนี้จะ ทนตะไคร่น้ำนะครับผมตัวนี้ตัวถังนะครับตัวโครงสร้างก็ออกแบบมาให้แข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้เซตนี้เป็น 6 เมตรเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมโครงสร้างแป๊บน้ำแข็งแรงเลยนะครับ เราตั้งฐานรากเสาเข็มนะครับงานทุกอย่างเราเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับเดินลงท่อให้เรียบร้อยนะครับ โซลาร์เซลล์นี้ของลูกค้าติดตั้งไว้แล้วนะครับให้เราเดินระบบลูกลอยขึ้นแทงน้ำให้นะครับนี่เราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมของเราทำได้ทั้งหมดนะครับผมทั้งเป็นงานโซลาร์เซลล์ทั้งเป็นงานแท้งน้ำนะครับผม มันแต่เส้นนี้ลูกค้าติดตั้งไว้แล้วนะครับ เราก็จะเดินดูหน้างานให้ สวยงาม นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ 0922608862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเรา